เราก็ต้องขอความช่วยเหลือเนาะคือในการทำงานของ Home Isolation มันมี3ส่วนครับ ก็คือส่วนที่เป็นทางการแพทย์เราจะต้องมีพยาบาลมีคุณหมอมีเภสัชกรและมีคนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยโทรติดตามคนไข้ตลอด24ชั่วโมงเพราะว่าให้เหมือนกับคนไข้ในใช่ไหมแต่พอคนไข้เขาเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราไม่สามารถทำ
ค่ะ อืม
perfect 100% แล้วอะเราก็ต้องทำเท่าที่เราทำได้ก็จะถามว่ารับไหวไหม
อืม
มันไม่ไหวมันก็ต้องไหวคนไข้โทรมาติดตามเราถามว่าเรา จะไม่ดูเขาได้ไหมเราจะนอนหลับได้ไหมเอ้ยเขากำลังแย่ เรากล้าปิดโทรศัพท์ไหมอย่างเงี้ย
ก็คือเต็มที่ที่สุดแล้วอะเท่าที่ทรัพยากรเท่าที่คุณหมอคุณพยาบาลจะรับไหวในปัจจุบัน
เราก็ต้องบริหารทุกอย่างในเรื่องของเวลาแล้วก็การทำงานปรับเป็นรายชั่วโมงไปว่าชั่วโมงนี้โอเคช่วงหนึ่งนี้โอเคอะไรอย่างเงี้ยครับค่อยๆปรับทุกวันทุกๆชั่วโมงด้วย
ค่ะ แล้วเรื่องของการติดต่อสื่อสารเนี่ยที่คุณหมอบอกว่าคนไข้ก็แบบเราก็ต้องอยู่ในความดูแลอย่างเงี้ยมันใช้เทคโนโลยีอะไรมาช่วยบ้างอะคะคุณหมอ
เทคโนโลยีที่เราใช้เนาะเราเริ่มจากอุปกรณ์ก่อนออกซิเจนไอ้ที่จับที่ปลายนิ้วเนี่ยมันก็ซื้อเอาพวกนี้เรารู้แล้วว่าบางเครื่องใช้ได้บางเครื่องใช้ไม่ได้เราก็ต้องมีการ QC ก่อน คือได้รับบริจาคหรือซื้อมาก็ต้อง
ค่ะ
QC ว่ามันใช้ได้ใช่ไหมจากนั้นปุ๊บเราคุยกับคนไข้ก็ไม่ยากเนี่ยเราใช้
อืม
LINE ก็ได้
อาอืมๆ
เราใช้ ได้ตั้งหลายแพลตฟอร์มบางคนก็ Facebook ได้แต่ว่าณโรงพยาบาลเนี่ยเรามีระบบของโรงพยาบาลที่เราเรียกว่า Eco Call Eco Call ก็คือระบบการโทรที่เรากับคนไข้เราสามารถคุยกันได้
อืม อืม
โดยที่ มีความเป็นส่วนตัวและมีความเป็นข้อมูลทางการแพทย์นั่นหมายความว่า Eco Call เนี่ยจะมีความ
อืม
secure ในแง่ที่ข้อมูลคนไข้เนี่ยจะถูกเก็บเป็นความลับอย่างถูกต้องด้วยความที่คนไข้มีจำนวนมากนะคนไข้จะใช้ระบบนี้ได้คนไข้ต้องลงทะเบียนในระบบโรงพยาบาลสภาพความเป็นจริงก็คือ
อืม
คุณใช้อะไรก็ขอให้คุณใช้แบบนั้นไปแหละคุณสะดวกไลน์แล้วก็คุยไลน์คุณไม่สะดวกเราก็โทร
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
คือ
อืม
สถานการณ์แบบนี้ก็ทำทุกช่องทางที่คุยได้แล้วก็อย่าลืมว่าคนไข้อายุ70ไม่ได้ใช้
ค่ะ
IT ไลน์เป็นนะบางคนนะ
อืม ติดต่อผ่านญาติเขาอย่างงี้เหรอคะ
คนไข้นึกออกไหมคนไข้เนี่ยเวลาเขาติดเชื้อเนี่ย
อืม
ญาติก็ไม่อยากไปใกล้คนในสังคมก็ไม่อยากจะติดต่อสื่อสารกันเพราะฉะนั้นในคนไข้บางคนเท่าที่เราเจอสถานการณ์มา10วันเนี่ยบางคนไม่มีญาติบางคนไม่มีคนช่วยใช้เครื่องมือไม่เป็นวัดออกซิเจนไม่ได้สายตาไม่ดีอ่านไม่เห็นอ่านไม่เห็นก็บอกเราไม่ได้ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่
อืม อืม
ถ่ายรูปไม่เป็น ก็ส่งผลมาให้เราดูไม่ได้แล้วก็ที่เราเจอล่าสุดคือเรารับทุกเรียกว่าคนที่อยู่ในพื้นแผ่นดินไทยเนี่ยมีคนที่พูดภาษาไทยไม่ได้มาในความดูแลของเรา
อืม
มันก็จะเป็นความยากอีกระดับหนึ่งเนาะเป็นความยาก
สมมุติว่ามีบางเคส สมมุติจะ turn จากสีเขียวไปเป็นสีเหลือง หรือว่า Emergency มีอาการหนักอย่างเงี้ย เขาสามารถที่จะติดต่อโรงพยาบาลได้เลยไหมคะ
สิ่งที่เราพยายามทำก็คือว่าในกรณีที่คนไข้มีอาการหนักเราก็ประสานงานแล้วก็รับเขากลับมาในโรงพยาบาล
อืม
เราเรียกว่ารับกลับมาในโรงพยาบาลนะไม่ได้รับกลับเข้าเตียงนะ
ค่ะ อืม
เอามาอยู่ในพื้นที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยกันเนาะเป็น
ค่ะ
พื้นที่หนึ่งที่จัดไว้แต่ไม่ใช่เตียงนอนไม่ใช่วอร์ดของโรงพยาบาลเพราะวอร์ดเตียงเต็มละ หลักการง่ายๆในการขนส่งก็คือเป็นเรื่องอาหารยารักษาโรคแล้วก็ระบบการส่งกลับเป็นเรื่องโลจิสติกพวกนี้หมดงั้นเราก็ดีลอยู่กับไปรษณีย์ไทยอะไรเงี้ยระบบการขนส่งบริษัทส่งอาหารทีนี้ความยากอีกระดับหนึ่งก็คือว่า
อืม ค่ะ อืม
ถ้าคนไข้อยู่ที่บ้านแล้วเขาจะไม่แพร่เชื้อเนี่ยเขาจะต้องอยู่ที่บ้าน 100% ดังนั้นสิ่งที่เราต้องจัดการใหม่ก็คือว่าเราก็ต้องไปคุยกับทางคนไข้อีกทีหนึ่งว่าคนส่งกับคนไข้ห้ามเจอตัวกันห้ามทักทายเซฮายกันไม่ได้เด็ดขาดทีนี้มันก็ตามมาด้วยเรื่องปัญหาว่าโอเคฝากคนอื่นส่ง
อืม อืม
ทีนี้ฝากคนอื่นส่งไอ้คนที่ฝากรับของเนี่ยเขาติดเชื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นมันไม่ตรงไปตรงมาเราก็ต้องพยายามทำความเข้าใจกันค่อนข้างเยอะแต่ณวันนี้คือถ้าเรามองว่าคนไข้จะต้องอยู่บ้านเนี่ยสิ่งเดียวที่ต้องทำให้ได้ก็คือว่าเขาต้องมีอาหาร3มื้อ
อืม อืม
เราต้องแก้ปัญหานี้ให้ได้
อืม แล้วเรื่องยา
มันมีทั้งยาอันตรายมีทั้งยาปกติ ดังนั้นการจะทำยังไงให้เขารู้ว่าเฮ้ยยาอันตรายห้ามทานนะทานต่อเมื่อได้รับคำสั่งของแพทย์ว่าทานได้
อืม
อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็พอฉันรู้ตัวว่าป่วยฉันต้องได้ยา ทันทีชั่วโมงเนี้ยระบบมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นไงเราพยายามส่งเร็วที่สุดคำว่าเร็วที่สุดของเราอาจจะอยู่ที่6ชั่วโมงจนถึง48 ชั่วโมง
อืม
ค่อยๆแก้กันไปแล้วก็พยายามถ้าเร็วได้ก็จะเร็ว
ซึ่งถ้าจัดทีเดียวไปครั้งแรกก็คืออยู่ประมาณสัก10-14วันเลยไหมคะจำนวนยาที่เราให้คนไข้ไปต่อคน
ในกรณีนี้ครับก็คือคนไข้สีเขียวเนี่ยหมายถึงคนไข้ที่ไม่มีอาการดังนั้นคนไข้โดยธรรมชาติแล้วเขาไม่ควรจะต้องทานยาจนครบ14วันยาที่ได้เนี่ยมันมียาสามัญประจำบ้านด้วยกินตอนมีอาการเพราะฉะนั้นตามหลักแล้วก็ไม่ควรจะต้องจ่ายยาครบ14วัน
อืม ค่ะ แล้วเรื่องของ Home Isolation นะคะมันจะมีส่วนช่วยให้สถานการณ์โควิดในบ้านเราดีขึ้นมากน้อยขนาดไหนคุณหมอ
คือ Home Isolation เนี่ยทำให้คนไข้สามารถกักตัวอยู่ที่บ้านได้แล้วก็ได้ทั้งอาหารได้ทั้งยาและคำแนะนำทางการแพทย์เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคนจำนวนมากอย่างวันหนึ่งบวกเป็นหมื่นๆคนนี้ครับในอีกไม่กี่วันนับจากนี้มันก็อาจจะทำให้คุณภาพการให้บริการลดลงได้เช่นเดียวกันเพราะว่าหมอกับพยาบาลก็ยังมีจำนวนเท่าเดิมเพราะฉะนั้นณตอนนี้ครับก็คือว่าเรากำลังเปิดรับอาสาสมัครมากขึ้นเรื่อยๆแต่ต้องเป็นอาสาสมัครที่ตรงกับสิ่งที่เราอยากได้ด้วยนะโดยเฉพาะบริเวณที่มีคนติดเชื้อเยอะๆเราก็แค่เซตทีมหนึ่งแล้วก็อาจจะแทนที่จะเป็น
อืม อืม
Home Isolation ก็เป็น Community Isolation ไปเลยกักตัวทั้งชุมชนไปเลยนะครับ
อืม สมมติว่าตัวผู้ป่วยเองแล้วก็คนในชุมชนน่ะตอนนี้บางคนยังไม่รู้เลยว่าเอ้ยบ้านเราพร้อมหรือเปล่าถ้าเราจะ Home Isolation เนี่ยถ้ามันอยู่ด้วยกันห้องเดียวแล้วมีกัน5คนอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่าจะ Home Isolation ได้ใช่ไหมหมอ
คือมันก็ตามหลักก็ไม่ควรแต่ว่ามันก็เลือกไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาก็จะต้อง เปิดหน้าต่างให้มันโฟลว์ไว้แล้วก็ใส่หน้ากากอยู่ที่บ้านตลอดเวลา นะครับอาหารเครื่องนุ่งห่มทุกอย่างต้องแยกไม่ร่วมโต๊ะกันคือรักกันอย่ากอดกันรักกันอย่าใกล้ชิดกันทำเท่าที่ทำได้ถ้าเกิดฟังคลิปผมก็คือเราพยายามช่วยเต็มที่แล้วนะแต่ว่าถ้ามันแบบช้าไปไม่ได้ทันใจอย่างเงี้ยครับก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายเข้าใจทั้งคนป่วย
อืม ค่ะ อืม
และคนไม่ป่วยเนาะเข้าใจหมดทุกคนนะมันก็คือคนป่วยคนไม่ป่วยกีดกันกันไม่สบายใจกันอยากไล่ออกจากบ้านอยากให้ไล่ให้มาโรงพยาบาลแต่ว่าสังคมไทยคนเราก็ต้องอยู่ด้วยกันช่วยกันเพราะว่า
อืม ค่ะ อืม อืม อืม
ถ้าเรารอดใน2อาทิตย์นี้เราจะรอดกันหมด
เราจะใช้ชีวิตร่วมกับคนข้างบ้านที่ป่วยยังไงดีคุณหมอไม่ให้แพนิคแต่ว่าก็ต้องระวัง
คือผมว่าอย่างนี้ครับสถานการณ์ตอนนี้เราต้องคิดเสมือนทุกคนติดโควิดไปหมดละ เราต้องคิดแบบนั้นเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าหน้าตาแบบนี้อาการแบบนี้โควิดมีหรือเปล่าดังนั้นโดยตามหลักทั่วไปอะครับเราเว้นระยะห่างเราทานอาหารแยกเราไม่สุงสิงไม่คุยกันไม่ไปสวนสาธารณะอีกแล้วไม่ไปทานอาหารในร้านอาหารไม่เผลอตัวคือทุกคนต้องทำแบบนี้ถามว่ามันติดได้ง่ายไหมมันก็คงไม่ได้ง่ายขนาดแบบว่าแค่เปิดหน้าต่างห่างกัน10เมตรแล้วจะติดมันไม่ผมว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
อืม
แต่ไม่มีใครสามารถตอบได้นะว่าณวันนี้ต้องห่างกันขนาดไหนดังนั้นคุณต้องเห็นใจกัน
อืม
แล้วก็คนติดโควิดอาจจะเป็นเพื่อนบ้านคุณเขาไม่มีที่ไป หรือว่าเขามีที่ไปสุดท้ายเดี๋ยวคุณก็ติดเหมือนเขาบ้างอย่างเงี้ยก็เอาเป็นว่าก็ต้องเข้าใจกันเนาะเพราะว่าถ้าเขาไม่อารมณ์อร่วยกันสถานการณ์แบบนี้ผมคิดว่า
อืม อืม
โควิดมันจะไม่ดีขึ้น
สถานการณ์ของสาธารณสุขตอนนี้ สิ่งที่คุณหมอกังวลคืออะไรคะ
คือผมคิดว่ามันถึงจุดที่เราต้องช่วยกันทุกคนนะครับคือว่าการล็อกดาวน์เนี่ยก็คงจะต้องทำให้อย่างเข้มงวดเพื่อให้
อืม
คนทุกคนเนี่ยสามารถจะอยู่ที่บ้านได้แล้วก็ไม่ไปแพร่เชื้อหรือรับเชื้อจากข้างนอกผมคิดว่าความน่าเป็นห่วงก็คือว่าถ้า 2-3 อาทิตย์นี้เราไม่ดีขึ้นเนี่ยระบบการแพทย์ต่างๆจะมีปัญหาแล้วก็จะเกิดผู้เสียชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดที่เรารับมือไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกก็คือว่าคนธรรมดาต้องไปรีบฉีดวัคซีน
แล้ว
นะอย่าเพิ่งคิดกังวลหรือว่าไปกังวลเรื่องว่าคุณภาพวัคซีนเป็นอย่างไรส่วนคนที่ติดไปแล้วให้พยายามรักษาตัวเองให้ดีๆที่สุดอย่าไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่นเพิ่มครับ ผมคิดว่าเราก็เป็นบ้านเมืองที่จริงๆแล้วเราอารมณ์อร่วยเราช่วยกันในสถานการณ์ฉุกเฉินสึนามิหรือว่าสถานการณ์แบบนี้ที่เราเป็นอ่ะมันเห็นน้ำใจของคนนะครับผมว่าคือสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราเห็นอยู่เสมอว่า คนไทยไม่เคยทิ้งกันและสถานการณ์แบบนี้ผมคิดว่ามันเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทดสอบความเป็นคนไทยด้วยกันจะต้องช่วยกันก้าวข้ามผ่านไอ้ปัญหาความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งทางอะไรก็ตามเนี่ยก้าวข้ามผ่านมันให้ได้แล้วมาช่วยกันก่อนครับ
สปสช.ย้ำนะคะว่าใครติดโควิดโทรเลยค่ะ 1330 กด 14 โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าไม่ติดเดี๋ยวเขาโทรกลับเขาว่างั้นไม่ต้องห่วงมี 1,600 คู่สายรอรับสายคุณฮะทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณโทรแล้วแจ้งเขาไปแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ประเมินอาการคุณก่อนว่าคุณเนี่ยกลุ่มสีเขียวเปล่ากักตัวที่บ้านได้ไหมบ้านคุณพร้อมไหมถ้าบ้านพร้อมตัวคุณพร้อมเขาก็จัดเรื่องของยาอุปกรณ์นะคะเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆเนี่ยส่งให้ถึงบ้านพร้อมอาหาร3มื้อเลยนะคะไม่ต้องห่วงแต่สำหรับคนที่ไม่พร้อมบ้านไม่พร้อมเนี่ยก็อาจจะพิจารณาแยกมาที่ศูนย์พักคอยหรือว่า Community Isolation นั่นเองค่ะเพื่อเป็นการแยกตัวคุณคนติดเชื้อออกมาจากครอบครัวของคุณก่อนซึ่งสำหรับใครที่กลัวหรือว่ากังวลในเรื่องของ Home Isolation กลัวจะแพร่เชื้อมากขึ้นหรือเปล่าแล้วทำไมต้องมีการ Home Isolation ด้วยโอเชื่อว่าคำตอบของคุณหมอในวันนี้น่าจะตอบข้อสงสัยของใครหลายๆคนได้และรวมทั้งสถานการณ์ประเทศไทยในวันนี้มันไม่เหมือนเดิมต่อไปค่ะมันวิกฤตแล้วมันอยู่ในจุดที่เราทำอะไรได้เราต้องช่วยกันเราต้องรีบทำแล้วนะคะสิ่งสำคัญเลยที่จะไม่ทำให้เกิดการแพร่เชื้อต่อนั่นก็คือคนป่วยต้องปฏิบัติอย่างถูกวิธีถูกต้องเช่นสวมหน้ากากอนามัยในบ้านต้องสวมตลอดเวลานะคะการทำความสะอาดพื้นผิวจุดสัมผัสต่างๆในบ้านเป็นสิ่งจำเป็นต้องทำสม่ำเสมอเราต้องเต็มที่กับมันค่ะถ้าเราปฏิบัติถูกมันก็ช่วยให้ครอบครัวของคุณแล้วก็ชุมชนของคุณปลอดภัยจากการติดเชื้อและอย่าลืมกลับมาติดตามรายการอยากเห็นเมืองไทยดีกว่านี้ด้วยนะคะทุกวันอาทิตย์แบบนี้เลยเวลาประมาณ 9:30 น.ทาง Nation TV ช่อง 22 ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วโอลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ